สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้บอยจะมาสอนการตั้งค่าการควบคุมการเข้าถึงแคชเชียร์นะครับ โดยเราจะสามารถตั้งค่าได้ สอง แบบนะครับ คือแบบแคชเชียร์นะครับ กับแบบผู้จัดการร้าน เรามาดูกันเลยดีกว่า เราเข้ามาที่หน้าตั้งค่านะครับ ร้านค้านะครับ เลือกแท็บที่สองนะครับ การควบคุมการเข้าถึงแคชเชียร์นะครับ เราจะเห็น field หลาย ๆ อย่างประมาณนี้นะครับ แต่บอยจะโฟกัสอันที่สำคัญให้นะครับ อันแรกคือการคืนเงินนะครับ เราสามารถเลือกได้สองสิทธิ์อย่างที่บอย mention ไปตอนแรกเลยนะครับ ว่าจะเป็นสิทธิ์แคชเชียร์หรือผู้จัดการนะครับ หมายความว่าเราจะให้แคชเชียร์สามารถกดคืนเงินได้หรือเปล่านะครับ หรือจำเป็นต้องเป็นผู้จัดการเท่านั้นที่สามารถทำ refund ได้นะครับ คล้ายๆกันนะครับกับอันยกเลิกบิลนะครับ หรือ void bill นะครับ เราสามารถเลือกได้เหมือนกันว่าเราจะให้แคชเชียร์เป็นคนที่สามารถทำได้ หรือว่าต้องเป็นผู้จัดการเท่านั้นนะครับ อีกอันนึงที่สำคัญนะครับคือการลดราคานะครับ เราสามารถเลือกได้สามแบบนะครับสำหรับการลดราคานะครับ จะให้แคชเชียร์เป็นคนที่สามารถลดราคาได้ จะให้ผู้จัดการเป็นคนที่สามารถลดราคาได้นะครับ หรือว่าเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเลิกใช้งานคือไม่มีใครสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ ในส่วน สอง อันสุดท้ายนะครับ คือการเปิดลิ้นชักเงินสดเมื่อเปิดและปิดกะนะครับ ก็คือทางร้านเนี่ยอยากให้ลิ้นชักเนี่ยมันเปิด auto ไหมเวลาที่เรามีการเปิดหรือปิดกะนะครับ เพื่อใส่เงินทอน หรือว่าเพื่อนับเงินประจำวันนะครับ มาดูอันสุดท้ายนะครับ คือพิมพ์รายงานการขายหลังจากปิดกะนะครับ อันนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเรามีการกดการปิดกะนะครับ รายงานการขายเนี่ยจะถูก print auto ออกมาเลยนะครับ ถ้าเรากดไว้ที่ใช่นะครับ แต่ว่าถ้าเรากดไว้ที่ไม่เนี่ยครับ เราสามารถมาดูย้อนหลังในหน้ารายงาน และไปที่กะทำงานได้เหมือนกันนะครับ ฟีเจอร์นี้มีประโยชน์สำหรับร้านที่ต้องการจำกัดการเข้าถึงของพนักงานเป็นอย่างมากนะครับ เราสามารถกำหนดสิทธิ์ได้เลยว่าพนักงานคนนั้นๆนะครับ จะมีสิทธิ์การเข้าถึงเป็นแบบพนักงานแคชเชียร์หรือแบบผู้จัดการร้านครับ